จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อร้านขายหลอดไฟลึกลับแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่สุดซอยและปรากฏเพียงแค่ตอนกลางคืนเท่านั้น เป็นสถานที่เดียวครับที่กลุ่มคนแปลกหน้าจะได้มาพบกันที่นั่น ซึ่งร้านลึกลับแห่งนี้อาจจะเป็นกุญแจที่ไขไปสู่อดีต ปัจจุบันและอนาคตของคนแปลกหน้ากลุ่มนี้ได้ สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์เกาหลีจากทาง Disney Plus Hotstar อย่าง Light Shop กันแล้วนะครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องได้เปิดมาที่ยังร้านหลอดไฟแห่งหนึ่งที่สว่างไสวที่สุดในซอยเปลี่ยว ที่นั่นมีเจ้าของร้านที่มีชื่อว่าวอนยอง ชายลึกลับที่สวมแว่นตาสีดำ ตัวเขาได้ดูแลร้านไฟแห่งนี้ ในขณะเดียวกันชายหนุ่มออฟฟิศที่มีชื่อว่าฮยอนมินนั้นได้เดินทางกลับมาจากที่ทำงาน เขาได้ลงมาจากรถประจำทางก่อนที่พบเข้ากับหญิงสาวปริศนาที่นั่งคอยรถอยู่เพียงลำพัง ในวันถัดมาฮยอนมินนั้นก็พบเข้ากับหญิงสาวปริศนาคนเดิมอีกครั้ง ในรอบนี้เธอมาพร้อมกับกระเป๋าลาก ระหว่างที่ฮยอนมินกำลังจะเดินทางกลับบ้าน เสียงเล็บเคาะไม้ก็ได้ดังขึ้น ทำให้ชายหนุ่มหยุดชะงักไปชั่วครู่ ก่อนที่เขาจะรีบเดินทางกลับบ้าน ในวันถัดมาฮยอนมินก็พบเข้ากับหญิงสาวปริศนาคนเดิมอีกครั้ง ในรอบนี้เขาจึงเข้าไปทักทาย พร้อมกับถามว่ามาทำอะไรที่นี่กลางดึกคนเดียวล่ะครับ หญิงสาวได้ตอบกลับไปว่าฉันแค่มารอค่ะ ฮยอนมินจึงอาสาที่โทรเรียกแท็กซี่ให้ หญิงสาวก็ถามว่าคุณไม่รู้จักฉันหรอ ฮยอนมินนั้นจำไม่ได้ครับว่าเคยเจอหญิงสาวคนนี้ที่ไหนมาก่อน ก่อนที่เขาจะเดินทางกลับบ้านไป ซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าจียอง ในวันถัดมาในค่ำคืนที่ฝนตกอย่างหนัก ฮยอนมินนั้นได้พบกับหญิงสาวปริศนาอีกครั้ง หญิงสาวจึงถามว่ารู้จักฉันหรอ ฮยอนมินก็บอกว่าก็เมื่อวานเราก็เจอกันอยู่เลย เมื่อวันซืนอีก ชายหนุ่มได้ยื่นร่มให้ พร้อมกับบอกว่าคุณเอาร่มไปก่อน บ้านผมอยู่ใกล้ๆนี้เอง เดี๋ยวผมวิ่งกลับไป หญิงสาวจึงถามให้แน่ใจว่ารู้จักฉันสินะ ฮยอนมินก็บอกว่ารู้จักสิครับ หญิงสาวก็บอกว่าเมื่อวานก็เจอ วันนี้ก็เจอ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็เจออีก อีกไม่กี่ชั่วโมงก็ผ่านพ้นวันนี้ไปแล้ว คำพูดที่ชวนให้สงสัยของหญิงสาวปริศนานั้นทำให้ชายหนุ่มหยุดชะงักไปชั่วครู่ เธอได้บอกว่าตอนนี้เธอไม่มีเวลาแล้ว พร้อมกับขอติดตามฮยอนมินกลับบ้านไปด้วย จากนั้นทั้งสองจึงเดินทางกลับไปที่บ้านของฮยอนมิน เมื่อไปถึงที่นั่น แสงสว่างจากหลอดไฟก็ได้ดับลง ฮยอนมินจึงเชิญให้หญิงสาวได้เข้ามาในห้องของเขา ตัดภาพมาที่โรงพยาบาลที่ห้อง ไอ ซี ยู ตอนนี้พยาบาลนั้นกำลังทำงานกันอย่างหนักในระหว่างที่ทุกคนกำลังไปพักยองจีจึงอาสาที่เฝ้าจอชีพจรให้เผื่อว่ามีสถานการณ์ฉุกเฉินจะได้ช่วยจัดการได้ทันเวลาในระหว่างที่ยองจีเฝ้าจออยู่นั้นจู่ๆเธอก็เห็นชายคนหนึ่งพยายามหาทางออกจากที่นั่นเธอก็บอกว่าตรงนี้ห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาและอีกอย่างตอนนี้ก็กลางคืนแล้วเยี่ยมผู้ป่วย ไอ ซี ยู ไม่ได้ด้วยก่อนที่ชายคนนั้นจะหันมาพร้อมกับถามว่าห้องดับจิตอยู่ตรงไหนครับเมื่อสิ้นเสียงพูดสัญญาณเตือนก็ได้ดังขึ้นทำให้เธอนั้นต้องรีบเข้าไปดูอาการของคนป่วยเหล่าพยาบาลนั้นเข้ามาช่วยกันใส่เครื่องช่วยหายใจจนกระทั่งชีพจรของคนป่วยก็ได้กลับมาปกติหลังจากนั้นยองจีก็พบว่าชายคนดังกล่าวครับได้หายไปแล้ว ส่วนทางด้านของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งชายคนหนึ่งนั้นมีอาการหนาวสั่นและเขาก็รำคาญเสียงหมาเห่าตอนนี้ครับอาการของเขานั้นเริ่มแย่ลง ส่วนทางด้านของร้านขายหลอดไฟวอนยองนั้นได้พบว่ามีคนเข้ามาที่นั่นครับลูกค้าได้เข้ามาซื้อหลอดไฟก่อนที่เขาจะเดินจากไปหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามายังร้านเป็นชายที่ยองจีเห็นก่อนหน้านั้นครับเขาได้เดินเข้ามาที่นั่นท่าทางของเขานั้นแปลกๆมีอะไรให้ช่วยไหมครับคำถามจากเจ้าของร้านแต่ทว่าชายคนดังกล่าวก็ไม่ตอบอะไรและเขาก็เดินออกจากร้านไป ก่อนที่มีลูกค้าเข้ามาในร้านของเขาอีกมีอะไรให้ช่วยไหมครับคำถามเดิมจากชายเจ้าของร้านหญิงคนดังกล่าวก็ขอซื้อหลอดไฟเธอถามว่าร้านนี้เปิดแค่ตอนกลางคืนอย่างนั้นหรอเพราะว่าตอนกลางวันก็ไม่เห็นว่าจะมีร้านนี้อยู่เลยวอนยองก็ตอบอย่างสุภาพไปว่าครับถ้าจะมองแบบนั้นก็ได้ที่โรงเรียนมัธยมปลายฮยอนจูเด็กสาวมัธยมครับเธอได้มองเห็นเพื่อนนักเรียนคนหนึ่งอยู่นอกตึกก่อนที่ครูจะเข้ามาสอนในภาคค่ำตัดภาพที่ร้านขายหลอดไฟตอนนี้มีชายคนหนึ่งได้เข้ามาที่นั่นพร้อมกับถามว่าที่นี่ที่ไหนครับเจ้าของร้านก็ถามไปว่ามีอะไรให้ช่วยไหมครับชายคนดังกล่าวก็ตอบไปว่าที่บ้านของเขาหนาวอย่างมากถึงจะเปิดฮีเตอร์ก็ยังหนาวอยู่ดีในขณะที่ชายคนนั้นกำลังจะแตะหลอดไฟวอนยองก็บอกว่ากรุณาอย่าแตะต้องอะไรครับซึ่งในระหว่างนั้นทั้งแว่นตาของเขาและหลอดไฟที่ใกล้กับชายปริศนาคนดังกล่าวก็กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ชายคนนั้นจึงถามว่าที่นี่ไม่ได้ยินเสียงหมาเห่าหรอวอนยองก็บอกว่าไม่ได้ยินครับก่อนที่ชายคนนั้นจะเดินจากไป และหลังจากนั้นฝนก็ตกลงมาที่โรงเรียนในตอนนี้เพื่อนๆของฮยอนจูก็ได้เล่าเรื่องของนักเรียนลึกลับที่ไม่มีใครรู้จักอยู่ไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหนเพราะว่าทุกห้องจะต้องมีที่ว่างอยู่ที่สองที่หรือว่าบางทีนักเรียนคนนั้นอาจจะอยู่ห้องของพวกเธอก็ได้ ตัดภาพไปที่ร้านขายหลอดไฟ ในตอนนั้นมีหญิงรองเท้าแดงได้เข้ามาที่ร้าน ร่างกายของเธอนั้นเปียกปอนไปด้วยน้ำฝน เธอเดินเข้ามาโดยที่ไม่พูดจาอะไร ก่อนที่เธอจะจ้องมองไปที่หลอดไฟ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ คำถามเดิมจากชายเจ้าของร้าน ในขณะที่กำลังจะจับหลอดไฟ วอนยองก็บอกว่ากรุณาอย่าแตะต้องอะไรครับ เมื่อวอนยองจับแว่นตาของเขา หญิงคนนั้นก็เดินออกจากร้านไป ส่วนทางด้านของฮยอนจูกับเพื่อนๆ เมื่อพวกเขาเดินมาถึงยังซอยเปี่ยวและมืด โบแบเพื่อนของฮยอนจูก็เล่าว่า ว่ากันว่าซอยนี้ตอนกลางดึกมักจะมีคนเดินไปเดินมา และได้ยินเสียงร้องเพลงแปลกๆด้วย ซึ่งฮยอนจูก็ต้องเดินผ่านซอยนี้เพื่อที่ไปซื้อหลอดไฟให้กับแม่ของเธอ ก่อนที่เพื่อนของเธอจะวิ่งไปอีกทางหนึ่ง ทำให้ฮยอนจูจะต้องเดินผ่านทางนี้ไปเพียงแค่คนเดียว เธอจึงทำใจกล้าและเดินเข้าไปในซอยนั้น ระหว่างทางเธอก็ได้ยินเสียงเดินตามเธอมา เมื่อฮยอนจูมองกลับไปก็พบว่ามีบางสิ่งบางอย่างครับกำลังตามเธอมา ทำให้เธอนั้นรีบวิ่งไปที่ร้านขายหลอดไฟ ก่อนที่วอนยองจะทักทายหญิงสาว เพราะว่าเธอนั้นจะต้องมาซื้อหลอดไฟที่ร้านนี้ทุกวัน วอนยองก็ให้ลูกอมกับเด็กหญิง ตอนนี้ครับฮยอนจูนั้นได้เล่าให้ฟังว่าพ่อของเธอให้สร้อยป้องกันเด็กหายกับเธอและเธอก็เก็บเอาไว้เพื่อดูต่างหน้า เพราะว่าตอนนี้พ่อของเธอนั้นไปทำงานที่ต่างประเทศ ฮยอนจูจึงถามไปว่านี่คุณลุงอายุเท่าไหร่กันแน่ วอนยองก็ตอบไปว่าก็มากพอสมควร ฮยอนจูก็ถามกลับไปว่าทำไมถึงดื่มกาแฟเยอะจัง วอนยองก็ตอบกลับไปว่าก็เปิดร้านตอนดึกกว่าจะปิดก็ต้องรอให้พระอาทิตย์ขึ้น ฮยอนจูก็บอกว่าเธอรู้สึกโล่งใจที่มาถึงที่นี่ในระหว่างนั้นเธอก็พับเศษเปลือกลูกอมไปด้วย เธอได้เล่าว่าได้ยินว่าแถวนี้มันมีผีด้วย หนูก็เห็นมาแล้ว ถึงแม้ว่าหนูจะเห็นไม่ชัดก็ตาม วอนยองก็ถามว่าหนูอยู่กับแม่ใช่ไหม ฮยอนจูก็ตอบไปว่าใช่ค่ะ ก่อนที่ยองวอนจะบอกเด็กหญิงไปว่าบางทีหนูอาจจะเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นก็ได้ พวกคนแปลกหน้าลุงเองก็เห็นลุงอยู่ที่นี่มานานแล้ว เลยสังเกตลูกค้าอย่างตั้งใจ ว่าคนไหนคนธรรมดา คนไหนคือคนแปลกๆ เราต้องดูอย่างละเอียดถึงจะรู้ และต้องตั้งใจดู จงระวังพวกเขา หญิงสาวก็ถามว่า แล้วถ้าเจอแล้วจะต้องทำยังไงคะ วอนยองก็บอกว่าต้องทำเป็นไม่เห็นซะ ถ้าเห็นไปแล้วก็ให้แกล้งทำเป็นไม่รู้อะไร ก่อนที่ภาพสะท้อนกระจกของชายแว่นตาสีดำนั้นจะปรากฏชายแก่ผิดไปจากชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าของเธอ วอนยองก็บอกว่าให้ฮยอนจูกลับบ้าน พร้อมกับมอบไฟฉายให้กับฮยอนจูได้เดินทางกลับบ้านไปครับ หลังจากนั้นเขาก็เก็บเศษลูกอมเอาไว้ ส่วนทางด้านของฮยอนมิน ตอนนี้เขาสังเกตเห็นว่าหญิงสาวที่เขาพาเข้าบ้านมานั้นมีความผิดปกติเล็บของเธอนั้นอยู่ที่ฝ่ามือ เมื่อรู้ว่าหญิงสาวคนนี้ครับไม่น่าจะใช่คนแน่ๆ มันก็ไม่ทันเสียแล้ว จียองนั้นได้เปิดกระเป๋าเดินทางของเธอออกมา ก่อนที่เธอจะนำอาวุธต่างๆออกมา และมุ่งตรงไปหาฮยอนมินทางด้านของฮยอนจู เธอได้เดินทางกลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ ก่อนที่เธอจะสวนทางกับจียอง ฮยอนจูจึงสวัสดีหญิงสาวคนนั้น ก่อนที่เธอจะเข้าไปในห้อง ซึ่งจียองก็รู้ว่าหญิงสาวนั้นมองเห็นเธอ ตัดภาพที่หญิงสาวคนหนึ่งที่ได้เข้ามาเช่าบ้านอยู่ เธอนั้นมีชื่อว่าซอนแฮ ซึ่งเธอได้เช่าบ้านหลังเก่าหลังหนึ่งเอาไว้ครับ ที่ราคาค่อนข้างจะถูก ระหว่างที่เดินสำรวจภายในบ้าน ก็มีห้องห้องหนึ่งครับที่ถูกล็อกเอาไว้ คนขายก็บอกว่าห้องนั้นกำลังปรับปรุงซ่อมแซมอยู่ เพราะงั้นราคามัดจำถึงได้ถูกยังไงล่ะ ทำให้ซอนแฮนั้นจำใจที่ต้องทำสัญญาเช่าบ้านหลังนี้หลังจากนั้นซอนแฮก็ย้ายเข้าของเข้ามาที่บ้านหลังนั้น เธอได้ปิดผ้าที่บานประตูที่ถูกล็อกเอาไว้ เหมือนทุกอย่างนั้นจะเป็นไปอย่างปกติราวกับบ้านทั่วไปครับ จนกระทั่งเสียงร้องเพลงจากเด็กหนุ่มวัยรุ่นมัธยมก็ได้ดังขึ้น เด็กหนุ่มนั้นมีชื่อว่าจีอุง ในระหว่างทางกลับบ้านที่ซอยเปี่ยวและมืด จีอุงมักจะร้องเพลงเพื่อกลบความกลัวอยู่ทุกคืน ส่วนทางด้านของซอนแฮที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ เธอก็ได้ยินเสียงร้องเพลงของเด็กหนุ่ม จนกระทั่งจีอุงก็วิ่งไปถึงยังร้านขายหลอดไฟ ในคืนแรกของซอนแฮนั้น มันก็มีเงาบางอย่างครับได้ปรากฏขึ้น ก่อนที่หลอดไฟจะดับลง พร้อมกับเงาปริศนาที่หน้าประตูบ้านของเธอ ตัดภาพมาที่จีอุง ในคืนที่ฝนตก เขาพยายามเดินกลับบ้านผ่านซอยเปลี่ยวอีกครั้ง ส่วนทางด้านของซอนแฮในคืนนี้ครับ หลอดไฟบ้านเช่าของเธอนั้นก็ดับอีกตามเคย ซึ่งเธอก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะบ้านเก่าทำให้ระบบไฟฟ้าไม่ค่อยจะดี ตัดภาพที่โรงพยาบาล ตอนนี้ทีมแพทย์ได้เข้ามาดูอาการของคนป่วยห้อง ไอ ซี ยู แต่ทว่าอาการของคนป่วยก็ไม่มีท่าทีจะดีขึ้น ในระหว่างนั้นชายขี้เมาที่ติดแอลกอฮอล์ก็ได้นอนละเมอเพ้อเห็นบางสิ่งบางอย่างครับ ตอนนี้สถานการณ์ในห้อง ไอ ซี ยู นั้นเริ่มที่จะหนักขึ้น ทีมแพทย์จึงรับปากว่าจะจัดสรรพยาบาลมาเพิ่มอีก ก่อนที่พวกเขาจะออกไปพบกับผู้ปกครองของผู้ป่วยเหล่านี้ครับ ตอนนี้ทีมแพทย์ก็พยายามอย่างเต็มที่ หมอก็บอกว่าที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับตัวคนไข้เองแล้ว ความตั้งใจที่มีชีวิตอยู่ต่อของคนไข้นั้นเป็นสิ่งสำคัญในตอนนี้ทำให้ผู้ปกครองของคนไข้นั้นเริ่มท้อใจ ยองจีที่เห็นแบบนั้นเธอก็ปวดใจครับ เพราะว่าเธอก็เคยผ่านจุดนี้มาก่อน ตัดภาพที่ซอนแฮ ในคืนที่เธอเป่าผมอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ราวกับว่ามีคนกำลังเดินอยู่ในบ้านของเธอ ในขณะเดียวกันนั่นเองครับ จีอุงก็เดินผ่านมาทางนั้นพอดี และเห็นบางคนได้วิ่งไปพร้อมกับไฟฉาย ส่วนทางด้านของซอนแฮที่บ้านของเธอนั้นไฟก็ดับอีกครั้ง จนเธอก็พบว่าห้องที่ถูกล็อกเอาไว้นั้น มันมีแสงไฟส่องสว่างออกมา ซอนแฮจึงเข้าไปเปิดดูห้องนั้น ส่วนทางด้านของพยาบาลยองจี เธอนั้นเอาแต่คิดถึงเรื่องที่ผู้ปกครองผู้ป่วยนั้น ร้องขอให้โรงพยาบาลช่วยพยายามอีกหน่อย ก่อนที่เธอจะนั่งพักอยู่ในห้องน้ำ และในตอนนั้นเธอก็เห็นภาพหลอน พร้อมกับแสงไฟติดๆดับๆ หญิงสาวคนหนึ่งได้ตะโกนบอกว่าให้ช่วยลูกของเธอให้ได้ ก่อนที่เธอจะได้สติและเดินออกจากห้องน้ำไป ทางด้านของซอนแฮ เธอได้เข้ามาที่ห้องที่มีแสงสว่าง ก่อนที่เธอจะปิดมัน และได้ยินเสียงร้องเพลงของจีอุง ซอนแฮจึงเปิดหน้าต่างและถามไปว่านายเองหรอที่ร้องเพลงอยู่ทุกวัน เมื่อจีอุงเห็นหญิงสาวเขาก็ตกใจ ก่อนที่เขาจะรีบวิ่งหนีไป ส่วนทางด้านของโรงเรียน ในตอนที่เลิกเรียน เพื่อนของฮยอนจูนั้นก็ขอนอนต่อ ทำให้เธอนั้นถูกทิ้งเอาไว้ในห้องเรียนเพียงลำพัง ฮยอนจูที่ต้องทำธุระให้แม่ เธอจึงเดินเข้าไปในซอยเปี่ยว และที่นั่นเธอก็พบเข้ากับหญิงคนหนึ่งที่สวมรองเท้าสีแดง และกำลังตากฝนอยู่ ด้วยความเห็นใจ ฮยอนจูจึงเข้าไปชวนให้เดินในร่มด้วยกัน และเธอกำลังจะไปร้านขายหลอดไฟ หญิงรองเท้าแดงก็มีท่าทีแปลกๆ ก่อนที่เธอจะสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ ทำให้ฮยอนจูคิดถึงคำพูดของวอนยอง ว่าถ้าเกิดเจอคนแปลกๆ จะต้องทำเป็นไม่เห็น และต้องทำเป็นไม่รู้เรื่อง ในขณะนั้น ร่างกายของหญิงรองเท้าแดงก็ได้เปลี่ยนไป ร่างกายของเธอนั้นได้สูงใหญ่ขึ้น พร้อมกับมือที่มีเล็บแหลม ฮยอนจูจึงวิ่งไปที่ร้านขายหลอดไฟ ซึ่งในตอนนั้นปีศาจตนนั้นครับก็ได้ตามเธอมา เมื่อวิ่งมาถึงยังร้านขายหลอดไฟ วอนยองก็บอกให้เด็กหญิงไปหาแม่ซะ ก่อนที่เขาจะเผชิญหน้ากับปีศาจตนนั้น วอนยองได้ทำการถอดแว่นตาออก และนั่นก็ทำให้ปีศาจหันหลังกลับไป ก่อนที่กลายร่างกลับเป็นแบบเดิม ส่วนทางด้านของเพื่อนฮยอนจูที่ถูกทิ้งเอาไว้ที่โรงเรียน เธอนั้นได้พบเข้ากับนักเรียนปริศนา ทางด้านของจีอุงเขาได้พบเข้ากับจียอง เด็กหนุ่มนั้นได้ชวนให้จียองไปกับเขา ส่วนทางด้านของซอนแฮ ตอนนี้บ้านของเธอนั้นก็ไฟดับอีกเช่นเคย เธอได้เข้าไปอาบน้ำก่อนที่พบว่ามันมีเส้นผมเส้นยาวครับได้ตกอยู่ ซึ่งมันไม่ใช่ของเธอแน่ๆ ทำให้ซอนแฮนั้นตกใจอย่างมากครับ ก่อนที่ไฟจะดับอีกครั้ง ส่วนทางด้านของจีอุงกับจียอง ทั้งสองครับได้เดินมาถึงยังบ้านเช่าของซอนแฮ จีอุงก็เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้เขาได้มองเข้าไปว่ามีใครย้ายเข้ามาอยู่เพราะว่ามีไฟเปิดอยู่ก่อนที่เขาจะพบว่ามีหญิงสาวย้ายเข้ามาใหม่แต่เขาไม่ได้เห็นเพียงแค่นั้นมีหญิงผมยาวอีกคนหนึ่งอยู่ด้านหลังของหญิงคนนั้นด้วยจียงก็ถามว่าสองคนนั้นอยู่ด้วยกันหรอซึ่งในตอนนี้ครับซอนแฮก็เห็นแล้วว่าตอนนี้มันมีผีอยู่ในบ้านของเธอจียองจึงเล่าให้ฟังว่าเธอเคยอยู่บ้านหลังนี้มาก่อนและมันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คอยดับไฟอยู่เสมอเพื่อซ่อนตัวอยู่ในความมืดจียองกำลังจะเข้าไปยังบ้านเช่าที่ซอนแฮย้ายเข้ามาอยู่เมื่อจีอุงเห็นเล็บมือของจียองก็ทำให้เขาตกใจครับจียองก็บอกว่านายเองก็ไม่ต่างจากฉันนี่นาก่อนที่เด็กหนุ่มจะพบว่าขาของเขามันผิดรูปจีอุงพยายามที่หนีออกไปจากซอยนี้แต่เขาก็กลับมาที่เดิมส่วนทางด้านของซอนแฮเธอก็พยายามหนีออกมาจากบ้านเช่าหลังนั้นครับแต่ก็หนีไม่ได้ตอนนี้ทั้งสองนั้นติดอยู่ที่นี่ ส่วนที่ร้านขายหลอดไฟตอนนี้จียองได้เข้ามาที่นั่นมีอะไรให้ช่วยไหมครับคำถามเดิมจากชายเจ้าของร้านและในตอนเดียวกันนั่นเองก็มีตำรวจได้เดินเข้ามาที่นั่น และเรื่องราวในตอนที่หนึ่งและสองก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ